ตัดได้
อืม
ได้
<laughs> อ่าเอามาค่าแล้วก็ไปแล้วว่านี่ เจ้าอยู่นั่นแหละอยู่ เกินเจ้าสารเจ้าอยู่พุ่นแหละเจ้าก็ได้
เหี่ยวลูก
เออ <laughs> เออ
เดี๋ยวนี้เฒ่าแล้ว
จ้าจนเฒ่า
อืม
ได้นี่เป็นดาวแล้วนุ่งงานเนาะ
แหละ ไปกิน
เฒ่าแล้ว
กินข้าวก็บ่แซ่บแห้งจ้อยไปเต็กแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเราง่วงเราเหงาแล้วบ่
เออ ให้ซื้อให้สันแล้วได้ลงเฮ็ดบุญเฮ็ดทานหาเจ้าก็ลงนั่งน้ำมูอยู่ตู้อยู่ผาพุ่นแหละ
อืม เราแข็งแห้งล่ะ
ง่ายเลย
เออให้ย่างได้สะดวกสบายเลยเฮ้ย
เอาให้ได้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 
เราย่างได้แข็งแห้งลงไปเผากองบุญกองทานล่ะ
ให้ได้ให้ได้บ่เนี่ยไอ้ซาเด้อ
เฮ็ดบุญเฮ็ดทานหาเจ้าก็ได้ลงนั่งอยู่น้ำมูอยู่ตู้พุ่นแล้ว
ให้ดีนะเจ็บอ้อเจ็บเอวก็ดี
ไปขึ้นหอดละโทษคำผันให้โบะเลขให้เล่าหัน
จะให้อ้อในคู่
คุณจักบ่
อืม
นี่นำมื้อนี้ก็ได้
ในเท่านี่จักบ่เรียกจะลืมเฉยเตือนบ่สัตว์แบบนี้
บ่น้ำมื้อนี้มันอ้อนะมื้อนี้บ่โลดมื้อนี้หั่นอ้อในคู่นำก็ได้
ฮะ อืมเขาใจลูกให้เต้าคำบุญนาบุญคุณลูกเต้าก็ได้ลูกเต้าขึ้นเห็น
ให้อ้อในคู่นำโลดบ่ตัวสัตว์ก็ได้ค่ะตัวเลขก็ได้
อ่ะไปเนี่ยไปเนี่ยไป
บุญคุณนำนี่กะ
บ่ให้ยะให้สาได้ปู่เอ้ยเจ้าก็
เนี่ย ไปเนี่ยไอ้ซาเด้อ
อืม
เอาสิ
ให้ยะให้ชาล่ะ
เอาบุญของเจ้าแล้ว
เฮ็ดบุญเฮ็ดทานหาเจ้าแล้วได้โม่แล้วได้พอได้ให้เรานั่งอยู่ตู้อยู่ผามน้ำมูเลย
อืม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 
เออเสียหาวก็บ่ได้ป่าได้ทิ่ม
อืม กินของเราก็ปานนั้นเนาะ
อืม
ผัดว่างแล้วจะเอาผัดเราเด้อ
ว่ากับเจ้าบ่มาเนี่ยบ่ให้มื้อนี้ได้
บ่
<laughs> แล้ว
แม่นแหละตัวบ่ให้เพิ่นหมู่ให้เออผู้ตัวบ่มาเพิ่นตัวบ่ให้หมู่เพิ่นให้
แล้วก็ไม่มาแต่ โอ้เราก็โก้ไม่มาเราก็ได้
ก็ว่า
ไปนั่นเถอะอียูก็ได้มันเมื่อเดินไปอีนั่นแหละ มาที่นึงได้เช้าดีได้
ฐานเจ้าพุ่นแหล้วเจ้าก็บ่ย่าให้สาได้ให้ ให้หมู่คมเหงติ่งๆได้
อืม
ไปสะดวกสบายเลย ไม่เมียนของอังคา
ใบคองให้ค่าล่ะเขาก็เบิ่งอยู่ดี ยายมันโชว์มันขี่แล้วบ่รถก็ดี
จะเบิ่งเพลง จนหมดเท่าไหร่ละ ย่าแล้วบัดนี้ เป็นอย่างนี้เป็นกระตูเรานะ
ของตกตาเอ้ยพอตัดเอาละเอา
ข้อยยังตัดยากนะ
แต่มันหนาวนี่แหละจังอาบน้ำยะว่าจังนั่นน่ะมันห่อจะก้อนว่ะ
ตัดประมาณสามสี่ห้าเทื่อพู้นแหละ อืม
พาเขาเข้าได้มาพา คนเขาเข้านี่เลยนะ
เด็กเข้ามาเก็บปูนี่เนาะ
หนักภายซัด
ปูมาทางไหนดิ
ว่าเนี่ยกระตุกกระตุกลาวเขาว่าเป็นในกระตุกกระตุกลาวก็เลย
แล้วก็เบิ่งเมาเมา
ได้แล้ววะคือนั่น นี่ คักเลยเด้
เราสมมติลูกหมดเต้าเลย
แผ่นว่างแล้วก็ ยาเจ็บมาแล้วเอาผักละเด้อ
คันว่าแต่งเครื่องเป็นให้ชุดคนอื่นแต่งบ่เป็นเครื่องชุดคนอื่น
เอาเต่าเอาผักแล้ว
ชุดคนอื่นเอาลาว
แต่อย่างนี้เปะนี่สอง
เออผู้แล้วผู้อ่ะผู้กับลูกเต้านี่แหละผู้อ่ะ